สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษากศนทุกท่านนะครับ วันนี้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปการสอนออนไลน์ในครั้งนี้ จะเป็นการ ให้ความรู้เกี่ยวกับในรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษานะครับ รหัสวิชาทอ ทอทหารชอช้างสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับหรือม.ต้นของกศนเรานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรายวิชาบังคับนะครับเป็นรายวิชาบังคับตามโครงสร้างการเรียนของกศนนะครับ ระดับม.ต้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา ศึกษาความรู้กันเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ การออกกำลังกายเรื่องเพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อ ต่อการดำรงชีวิตก่อชีวิตของพวกเราก็เลยก็ว่าได้ร่างกายของพวกเราต้อง ต้องมีการออกกำลังกายบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ร่างกายเรามีมีสมรรถนะมี คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ร่างกายเราจะไม่ได้เจ็บเจ็บป่วยง่ายๆนะครับ ซึ่งนะครับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทราบถึงความหมายของการออกกำลังกายก่อนนะครับ ว่า หมายถึงอะไรนะครับ การออกกำลังกายนะครับมันหมายถึงการออกแรงหรือการใช้พลังงาน นะครับ หรือกิจกรรมทางร่างกายต่างๆ ที่ร่างกายเราได้รับการเคลื่อนไหวนะครับ ได้ ใช้แรงนะครับในการเคลื่อนไหวนะครับ ทั้งร่างกายเราเนี่ยนะครับ เช่นการเล่นกีฬานะครับ เช่นการเล่นกีฬานะครับการเล่นกีฬาการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเช่นการไปทำงานอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเป็นการ ปฏิบัติงานเสริมสร้างสมรรถนะร่างกายเราด้วยนะครับ แต่ว่าเนื้อหาจริงๆการออกกำลังกายเราก็ก็จะมาเล่าในช่วงต่อไปนะครับสำหรับ ความสำคัญ ความสำคัญนะครับ ความสำคัญของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นนะครับ การออกกำลังกายถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ เป็นปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยหลักหนึ่งเลย ที่จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตนะครับ เจริญเติบโต มีความแข็งแรง เจริญเติบโตสมวัยตามวัยนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ กล้ามเนื้อส่วนต่างระบบการทำงานของร่างกายเราจะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้น เราก็ต้องมีการออกกำลังกายเพื่อเป็นการเสริมสร้างสมรรถนะให้กับร่างกายเรานะครับ ถ้าร่างกายเราถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ คนที่หรือเด็กเยาวชนนะครับ ที่อยู่ในช่วงของวัยเจริญเติบโตเนี่ย ถ้าเด็กคนไหนที่ต้องที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ที่ชอบเล่นกีฬานะครับตั้งแต่เด็กร่างกายเด็กคนนั้นจะแข็งแรง ดูกำยำนะครับ ดูคล่องแคล่วสมรรถนะในการเคลื่อนไหวร่างกายดีนะครับอ่าอ่าร่างกายจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บป่วยไม่อ่าเรียกได้ว่าไม่สบายบ่อยนี่แทบจะไม่มีนะครับ ฉะนั้นการออกกำลังกายมีสัดส่วนนะครับถ้าเช่นเด็กที่มีความสูงมากๆนี่เขาชอบออกกำลังกายนะครับ อาจจะเล่นกีฬาเยอะนะครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับ เป็นการส่งผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายสำหรับ หลักการนะครับหลักการของการออกกำลังกายเราจะออกกำลังกายอย่างไรให้มีความปลอดภัยหรือหรือเหมาะสมกับวัยเหมาะสมกับเพศเหมาะสมกับสมรรถนะทางร่างกายของเรานะครับเราจะต้องมีหลักการในการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายจะยึดหลักอยู่สามประการด้วยกันนะครับสามหลักใหญ่ๆนะครับที่จะต้องยึดถือเป็นแนวทางในการออกกำลังกายนั่นก็คือความหนักนะครับความหนักนะครับความหนัก สองความนาน สามความบ่อยนะครับอ่าเราจะมาขยายความสามประการนี้หลักที่หนึ่งคือความหนัก เราจะต้อง เอ่อรู้ว่าร่างกายของเราเองของใครของคนคนนั้นเองสามารถรับการออกกำลังกายแบบหนักได้เท่าไหร่อย่างเช่น ร่างกายเราบางคนอาจจะ มีความแข็งแรงนะครับเราก็ต้อง เล่นกีฬาที่เหมาะสมกับร่างกายเราอย่างเช่นร่างกายที่แข็งแรงว่าอาจจะเล่นกีฬาที่สามารถชนหรือปะทะหรือจะต้องใช้พลังงานเยอะๆได้นะครับอย่างเช่นเล่นกีฬาฟุตบอลเล่น ชกมวยอย่างนี้นะครับความหนักแล้วก็ ร่างกายเราจะต้องทำงานสูบฉีดอัตราการเต้นของหัวใจจะต้องอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดถึงถึงจะถือว่าหนักนะครับการการเล่นกีฬาทั้งนี้นั่นก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนสมรรถนะรูปร่างเพศอายุวัยของพวกเราด้วยความหนักนะครับความหนักสองคือความนานความนานก็คือระยะเวลาในการออกกำลังกายครับ ถ้าจะใช้ถ้าจะให้ความหมายของการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวร่างกายการเล่นกีฬาอย่างน้อยๆนะครับความนานเนี่ยเราจะต้องเล่นกีฬาหรือ ทำสิ่งสิ่งนั้นในการออกกำลังกายเนี่ยให้ได้สามสิบนาทีเป็นอย่างน้อยโดยที่หัวใจมีการเต้นเร็วแรงต่อเนื่องกันสามสิบนาทีเป็นอย่างน้อยนะครับถึงจะถือว่านานถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยต้องสามสิบนาทีขึ้นไปนะครับต่อต่อเนื่องกันสามสิบนาทีถึงจะถือว่าได้ความนานในส่วนเวลาพูดง่ายๆว่าเรื่องเวลานะครับ ทีนี้ความบ่อยล่ะสามคือความบ่อยความบ่อยก็คือ การกระทำในการเล่นกีฬานั้นๆน่ะบ่อยหรือมากน้อยเพียงใดนะครับคือความบ่อยเนี่ย เราจะ ในเจ็ดวันก็แล้วกันเนาะในเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันความบ่อยความบ่อย เราจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยหก หกวันนะครับหกวันหกวัน เหลือหนึ่งวันเราจะต้องเป็นการพักผ่อน พักผ่อนนะครับอ่า พักผ่อนเราจะต้องออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยสามถึงหกวันสามถึงหกวันก็แล้วกัน วันละหรือครั้งละ สามสิบนาทีขึ้นไปนะครับสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันเราจะออกสามถึง หกวันถึงจะถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับอีกหนึ่งวันให้ร่างกายเราได้พักบ้างนะครับถ้างั้นจะหักโหมเกินไป ครั้งละสามสิบนาทีนะครับครั้งละสามสิบนาทีขึ้นไปอย่างน้อย สามถึงหก วันต่อสัปดาห์นะครับ การออกกำลังกายที่ดีนะครับ จะต้องเป็นมีความหนักก็คือความเหมาะสมกับร่างกายเรา ความนานก็คือ สามสิบ นาทีขึ้นไป สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ความบ่อยก็คือในสัปดาห์นึงเนี่ยเราจะต้องสาม สามถึงหกวันนะครับ สามถึงหกวันเป็นอย่างน้อยนะครับ ทีนี้เรามาทราบถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายสำคัญที่สุดนะครับ ประโยชน์ ทุกท่านทราบดีว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถของร่างกายเราด้วยนะครับ ประโยชน์ครับประโยชน์ของการออกกำลังกายมี เยอะแยะมากมาย เรื่องแรกเลยก็คือสุขภาพครับเราจะได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เราจะเป็นคนที่มีความสดชื่นผ่อนคลายครับถ้าเล่นกีฬาจะเกิดความผ่อนคลาย ร่างกายจะแข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บจะไม่มาเบียดเบียนเราได้ง่ายๆ จากที่เราจะเป็นหวัดหรือเป็นไข้ป่วยง่ายๆเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงเราอาจจะมีภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของสุขภาพนะครับ สมรรถนะครับสมรรถภาพสมรรถภาพร่างกายเราจะดีขึ้นนะครับเราจะทำงานได้นานขึ้นไม่เหนื่อยครับอ่าเราจะทนต่อการเหนื่อยทำงานได้เหนื่อยยกของได้หนักขึ้นเดินได้ไกลขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นสมรรถภาพร่างกายเราจะดีขึ้นนะครับรูปร่างนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ สุภาพสตรีนะครับหรือผู้หญิงจะ ชอบเล่นเพื่อให้รูปร่างดีนะครับสวดทรงรูปร่างเราจะทะมัดทะแมงกำยำผู้ชายจะมีกำยำนะครับผู้หญิงก็จะสวดทรงไม่มีไขมันส่วนเกินนะครับรูปร่างก็จะดี สุดท้ายก็เป็นการป้องกันโรคภัยต่างๆที่จะมาเบียดเบียนเราอย่างเช่น โรคหัวใจโรคเบาหวานความดันนะครับที่มัน เรากินบริโภคอาหารเข้าไปแล้วทีนี้ร่างกายเราจะต้อง เอ่อ เอ่อ นำประโยชน์ของการออกกำลังกายมาเผาผลาญนะครับเป็นงานเผาผลาญ ลดไขมันต่างๆโรคเบาหวานอะไรก็จะลดไปนะครับน้ำตาลในเลือดก็จะลดถ้าเราเล่นกีฬาเป็นการดึงน้ำตาลในเลือดมาเผาผลาญในการเล่นกีฬานะครับก็จะก็จะเกิดประโยชน์นะครับการออกกำลังกายฉะนั้นก็อยากให้เชิญชวนให้ทุกคนนะครับหลังจากได้รับความรู้ในคลิปนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนมีนิสัยในการรักในการออกกำลังกายบ้างนะครับมีการเล่นกีฬาให้เวลากับตัวเองบ้างนะครับโอเคนะครับในคลิปนี้ก็ในส่วนของวิชาสุขศึกษาพลศึกษาระดับม.ต้นของกศนนะครับเรื่องนี้การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็ขอจบการนำเสนอคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ